สวัสดีครับทุกคน วันนี้พาลงทะเลในเวลากลางคืนครับทุกคนดู เห็นข้างหน้าสีเขียวๆนี่เรือปั่นหมึกทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกคนดู นี่เรามาเจอพาทุกคนมาดูมาหาหอยกันนะครับ แวะหาหอยถ่ายคลิปให้ทุกคนดูก่อนนะ นี่ตรงนี้มันจะมีหอยอยู่นะทุกคน หอยกะทินะตาเล็กๆนะเดี๋ยวผมจะหาดูนะ เนี่ยนะครับทุกคน ปกติหากลางวันกันนะครับ แต่กลางคืนก็พอหาได้ครับทุกคน เราหาให้ดูสักตาครับ หุยเจอหอยคลาง ไม่ใช่หอยกะทิแล้วทุกคนดู หอยคลางกันนะนี่ทุกคนเห็นไหม นี่เลย นี่หอยคลางนะครับทุกคน ตรงนี้มันไม่ค่อยมีแล้วตรงนี้ นี่ครับทุกคน <laughs> หอยคลางครับ เดี๋ยวลองดูอีกนะ เป้าหมายคือเราจะมาหาหอยกะทิตาเล็กนะครับ มาหาดูก่อนครับอยู่ตรงไหนนี่เจอแล้วทุกคน นี่ข้างหน้าเลย นี่ทุกคนดูนะดูปลายมือผม นี่นะทุกคนอันนี้ตายังเล็กอยู่นะครับ นี่นะครับเรียกหอยกะทิกันนะทุกคนดู นี่ นี่ตาหนึ่งครับ นี่ทุกคน เห็นไหมครับ เดี๋ยวเดินดูกันสักหน่อย ชอบอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคน นี่ตาใหญ่นี้นะครับตรงนี้ นี่ข้างหน้าเลยครับทุกคนเห็นไหมนี่พ่นมาแล้วนี่ครับ นี่ ทุกคน หอยกะทิครับหอยกะทิ นี่ตาหนึ่ง นี่ทุกคนปลายนิ้วผม เห็นไหมครับตรงนี้ นี่ครับตาใหญ่ สุดยอดเลยครับนี่ หอยเยอะนะครับตรงนี้ ถ้ามากลางวันนี่ได้เยอะมากครับแป๊บเดียวนะครับเต็มกำมือ ชอบกดติดตามกันด้วยนะครับ กดแชร์กดคุยกันได้นะครับ ว่าที่อื่นเขาเรียกหอยอะไรนะครับ ทุกคน อันนี้อยู่ชุมพรนะครับ ที่นี่ส่วนมากเขาจะเรียกหอยกะทิหอยขาวนะครับ แล้วแต่ ว่าเขาจะเรียกอะไรกันนะครับ ที่อื่นเขาเรียกอะไรก็ พิมพ์มาบอกมาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเดินดูสักหน่อย วันนี้น้ำมันขุ่นๆนิดนึงนะครับ ช่วงนี้เป็นเทศกาลตกหมึกนะครับ ในทะเลจะมีแต่ไฟสีเขียวล้วนๆเลย หมึกเยอะครับช่วงนี้ เดี๋ยวดูคลิปตกหมึกก็เข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับ เรามีคลิปตกหมึกให้ทุกคนดูกันด้วยนะ นี่ครับทุกคนข้างหน้าเลย อึ๊บ นี่ครับทุกคน เจออีกแล้ว นี่ครับ หาหอยกันครับขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดติดตามกันด้วยครับผม